ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เอมเองค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ AiMSERi ART นะคะ <laughs> คลิปนี้ก็เป็นคลิป inktober คลิปที่ 2 ของเอมนะคะ <laughs> มาเร็วทันใจจริงๆ <laughs> แต่ว่าน่าจะเร็วเฉพาะเดือนนี้นี่แหละ เพราะว่าเราต้องทำให้ครบ 31 วันเนาะ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคนที่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ทำ inktober กันตอนนี้ ทุกคนยังรอดอยู่ไหม <laughs> ตอนนี้เอ็มยังรอดอยู่นะ เพราะว่าเห็นแล้วว่าเอ็มมาทำวิดีโอก็แปลว่าเอ็มยังทำ inktober อยู่นะ <laughs> ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ยังทำทันอยู่นะ โอเค วันนี้เอ็มจะไม่พูดอะไรมากมาย เพราะว่าเราพูดกันไปคลิปที่แล้วเยอะแล้วเนาะวันนี้เราก็จะเข้ามาดูในเรื่องของการวาดของเอ็มเลย ก็คือคลิปที่แล้วเป็นวาดวันที่ 1 ไปแล้วเนาะ คลิปวันนี้ก็จะเป็นวันที่ 2 วันที่ 3 แล้วก็วันที่ 4 นะคะ รวมกันไปเลยจะได้แบบไม่เบื่อนะ ดูไปหลายๆภาพ <laughs> โอเค ถ้างั้นไปดู inktober ของเอ็มวันที่ 2 ดีกว่าว่าวันที่ 2 เนี้ยเอ็มวาดขนมไทยอะไร ไปกันเลยค่ะ เห็นไหม เห็นไหม แค่เริ่มก็ผิดแล้ว แค่เริ่มก็พลาดแล้ว เพิ่งมารู้ว่าปากกาที่ใช้ถมสีไปในวันแรกอะ่ะ มันซึม ไม่ใช่อันที่แนะนำไปด้วยนะ คือแบบเปลี่ยนใจใช้อีกอันหนึ่งแล้วคือแบบเพราะหัวมันใหญ่กว่าไงก็แบบกะว่าจะแบบจะได้ระบายเร็วๆอะไรเงี้ยปรากฏว่ามันซึมเห็นไหมมันซึม ไม่เป็นไร มันเกิดความผิดพลาดได้เสมอ <laughs> ก็เลยแบบว่าอ่ะ ใช้ลิควิดลบเอาง่ายที่สุด ถึงแม้ว่าในงานเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูหลังจากวันที่ 2 นะว่ามันจะค่อนข้างเห็นว่ามันเป็น texture ขรุขระนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไร ถือว่ามันเป็นแบบการลบกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ก็ปล่อยมันไปแล้วกันนะ แบบไม่อยากวาดใหม่อะ ขนมไทยที่ยังวาดวันนี้ก็คือบัวลอยค่ะ <laughs> เอ็มว่ายังไงบัวลอยทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้วล่ะไม่คิดว่าคงไม่มีใครไม่รู้จักหรอก เป็นขนมยอดฮิตที่ใครๆหลายคนต้องเคยได้กิน และใครๆหลายคนต้องเคยได้เห็นแน่นอน <laughs> คือถ้าไม่เคยเห็นจะอธิบายบัวลอยนิดนึงละกัน เพราะว่าเผื่อแบบว่าใครที่ยังไม่เคยเห็นแล้วอยากจะไปลองทานดูนะคะจะอธิบายสั้นๆนิดนึงว่าบัวลอยคืออะไรบัวลอยของไทยเนี่ยจะใช้วิธีการปั้นแป้งเป็นกลมลูกกลมๆลูกกลมๆโอเคเดี๋ยวเอารูปขึ้นให้ดูแล้วกันปัง <laughs> แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะมีไส้ที่เป็นพืชผลต่างๆที่มีรสชาติแตกต่างกันออกไปเข้ากับเนื้อแป้งเป็นอย่างดีและนำไปต้มกับน้ำเดือดนะก่อนที่จะตักรับประทานคู่กับน้ำเชื่อมหรือว่าจะเป็นน้ำกะทิก็ได้โดยแต่ละสูตรของแต่ละภูมิภาคเนี่ยมันก็จะแตกต่างออกไปเช่นกันคืออย่างบางที่อย่างเงี้ยที่เราก็เห็นใช่ไหมว่าแบบว่าบัวลอยไข่หวานเขาก็จะใส่ไข่ไก่เข้าไปด้วยหรือบางทีอาจจะเป็นไข่แดงเค็มอะไรอย่างเงี้ยก็น่ากิน พูดไปเองแล้วอยากกินเองอยากกินบัวลอยอะ <laughs> ไอ้ที่มันเป็นไส้เนี่ยที่เขาบอกว่ามันเป็นพืชผลใช่ไหมก็คือจริงๆแล้วมันก็จะมีแบบพวกแบบฟักทองอะไรอะเผือกบ้างข้าวโพดบ้างอะไรแบบนี้หรือแห้วบ้างก็มีแต่เดี๋ยวนี้บัวลอยเนี่ยค่อนข้างมีแบบหลากหลายมัน evolve ไปหลายแบบแล้วอะต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าคือเดี๋ยวนี้ก็เห็นเป็นแบบบัวลอยลาวาไส้ลาวาแบบกัดออกมาแล้วไหลเยิ้มอะไรเงี้ยแล้วก็บัวลอยสีพาสเทลที่เอาสีจากธรรมชาติมาผสมแป้งให้มันเป็นสีสันสดใส ให้มันดูน่าทานยิ่งขึ้นจากที่มันน่าทานอยู่แล้วนะมันก็จะยิ่งน่าทานยิ่งขึ้น <laughs> บัวลอยสำหรับคนไทยเนี่ยนะจะถูกนำมาเป็นขนมที่ใช้ในงานบุญใช้ในงานที่เลี้ยงพระหรือว่าใช้ในงานที่เลี้ยงแขก เป็นพ่อมดที่ดูล่องลอยอ่ะก็คือจะลอยไปลอยมาตลอดเวลาอย่างเช่นภาพที่เอ็มสเก็ตไว้แล้วที่น่าจะเห็นก็คือแบบลอยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆตอนตรงเสื้อตรง pattern เสื้อคืออยากให้มันเป็นลายดอกบัวนะแต่ปากกาที่เอ็มใช้ มันหนาไปก็เลยทำให้ลายดอกบัวไม่เป็นดอกบัวอีกต่อไป กลายเป็น ลายกราฟิก abstract ธรรมดา ไม่เคยมีอะไร perfect กับการวาดทั้งสิ้น <laughs> นั่นแหละก็ประมาณนั้นเองก็เลยวาดออกมาเป็นแนวแบบพ่อมดดูล่องลอยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ตามชื่อบัวลอยเนาะ งั้นก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันหลังจากที่เอ็มวาด inktober วันที่2เสร็จแล้วกันนะคะเดี๋ยวเอ็มปล่อยให้เพื่อนๆดู speed paint ของเอ็มต่อไปนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกัน โอเคกลับมากันแล้วนะคะ <laughs> เป็นยังไงน้องบัวลอยของเอมล่องลอยสมชื่อไหมคือนี่ไงเดี๋ยวเอมให้ดูนี่คือ inktober วันที่2ของเอมบัวลอย <laughs> นี่เสร็จแล้วถามว่าภูมิใจกับงานนี้ไหม ก็ชอบนะแค่ตรงแบบกราฟิกบนเสื้อเท่านั้นเองอะที่แบบมันไม่ใช่ดอกบัว <laughs> ไม่เป็นไรถือว่าเรารู้กันแล้วกันเอ็มรู้แล้วกันว่านี่คือดอกบัวเนาะ <laughs> โอเคก็เสร็จไปแล้วของวันที่2นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันวันที่3เลยว่าวันที่3ใน inktober ของเอ็มเนี่ยเป็นขนมไทยอะไรไปเลยค่ะ ขนมชนิดนี้ขอบอกเลยว่าตั้งแต่เกิดมาเอ็มไม่เคยเห็น <laughs> และไม่เคยกิน มาเห็นครั้งแรกก็ตอนที่ search หาเนี่ยแหละ แบบหาข้อมูลเกี่ยวกับขนมไทยแล้วแบบเฮ้ยมันมีขนมไทยชนิดนี้ด้วยเหรอ ขนมชนิดนี้ก็คือกระเช้าสีดาค่ะ กระเช้าสีดา ชื่อฟังดูหรูหรามากดูหรูหราดูมีสกุลมากเลยค่ะ <laughs> ต้องบอกว่าชื่อขนมชนิดนี้เนี่ยมันมาจากต้นกระเช้าสีดาในวรรณคดีรามเกียรติ์นะคือมันจะมีลักษณะโดดเด่นเฉพาะตัวของมันเอง โดยตัวขนมเนี่ยจะทำมาจากแป้งปั้นออกมาเป็นรูปที่สวยงาม รูปทรงเนี่ยจะคล้ายกับกระเช้า และส่วนข้างในเนี่ยก็จะเป็นไส้ของมันเองไม่เคยเห็นใช่ไหม ถ้าใครไม่เคยเห็นขนมกระเช้าสีดาเนี่ยปิ้ง หน้าตาเป็นอย่างนี้น่ารักไหมน่ารักมากเลยอะตอนแรกเห็นแล้วแบบเฮ้ยทำไมเราไม่เคยเห็นขนมไทยชนิดนี้เลยมันแบบน่ารักน่ารักความแอบมา <laughs> คืออย่างที่รู้ๆกันเอ็มอย่างไม่ใช่อย่างที่รู้ๆก็หรอกขนาดเอ็มยังไม่เคยเห็นเลยอะคือเขาก็บอกอยู่แล้วว่าไอ้ขนมชนิดนี้ค่อนข้างที่หาทานยากเลยทีเดียว เพราะว่าเนื่องจากเนี่ยคือขนมชนิดนี้ค่อนข้างที่จะต้องใช้ฝีมือคนทำเนี่ยค่อนข้างสูง คือการที่ทำไอ้ตัวกระเช้าเนี่ยมันต้องใช้ฝีมือมากอะถ้าเกิดสมมติว่าคนที่ทำเนี่ยมีฝีมือไม่เก่งพอเนี่ยหรือว่าปั้นไม่สวยพอเนี่ยมันจะทำออกมาไม่สวยอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ค่อยเห็นคนที่ทำออกมาสักเท่าไหร่เพราะต้องใช้ฝีมือมากๆ สงสัยอาจจะไม่ได้ลองกินก็ได้นะ คือถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นกระเช้าสีดาขายที่ไหนหรือว่ามีที่ไหนสั่งทำเนี่ย บอกเอ็มนะเอ็มอยากลองชิมมากเลยอะคืออยากรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไง แล้วก็อยากรู้ว่าของจริงอะมันจะเป็นยังไงอะคือไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่ในรูปอะไรอย่างเงี้ยอยากลองกินดูถ้ามีใครก็บอกคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ มาดูคอนเซปต์คร่าวๆของเอ็มดีกว่าว่าเอ็มวาดน้องกระเช้าสีดาออกมาเป็น character แบบไหน คือดูฟังจากชื่อแล้วอะเอ็มก็รู้สึกว่ามันหรูหราดูเป็นแบบยังไงดูเป็นคุณหนูนิดนึง เป็นแบบมีความเป็นกุลสตรีมั้ง <laughs> คือมันคือแบบชื่อมันดูแบบให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องสวยอะไรเงี้ย แล้วก็เลยคิดว่ากระเช้าสีดา เอ๊พอเป็นพ่อมดแล้วมันจะต้องวาดออกมาเป็นยังไงวะ ก็เลยคิดว่า วาดพ่อมดออกมาในสไตล์แบบสวยๆแล้วกัน <laughs> สวยๆแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยออกมาเป็นแบบพ่อมดที่ดูเป็นแบบคุณนายนิดนึงแบบมีหมวกแบบมีติดดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีผ้าคลุมที่ดูแบบดูเป็นคุณนายมากอะแค่นั้นแหละ <laughs> มีความรู้สึกว่ามันเป็นคุณนาย คืออยากให้มันดูเป็น elegant นิดนึง ให้มันดูแบบเรียบหรูนิดนึงอะไรอย่างงี้ <laughs> แล้วก็ถือกระเช้านิดนึงด้วยว่าฉันแบบเป็นกระเช้าสีดานะ <laughs> กระเช้าหน้าตาอย่างนี้เลย น่ารักใช่ไหม <laughs> มา ยังไงก็เดี๋ยวปล่อยให้เพื่อนๆไปดูกระเช้าสีดาของเอมแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันหลังจากที่เอมวาดน้องกระเช้าเสร็จนะคะ กลับมาแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างกับน้องกระเช้าสีดาของเอเป็นยังไงคะ สวยและเรียบหรูไหมคะ <laughs> ตามชื่อดูแบบสวยและเรียบหรูจริงๆ <laughs> โอเค อันนี้คือรูปจริงๆนะคะที่เอ็มวาดน้องกระเช้าสีดาเสร็จแล้ว เป็นแบบนี้ชัดๆเลย <laughs> คือด้วยความที่น้องเขาอะมีความเรียบหรูมากเนาะเองก็เลยใช้สีทองเยอะไปนิดนึง ใช้สีทองแบบเยอะจริงๆ ก็ได้อะมันบ่งบอก character น้องเขาอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคเนาะ <laughs> อันนี้พอรู้สึกพอใจเลยแหละกับการที่มันออกมาไม่ค่อยมีอะไรที่มันผิดพลาดกับการใช้ปากกาเลย นอกจากหน้าตานิดนึง หน้าตาน้องเขาไม่เหมือนกับที่สเก็ตแต่ก็ไม่เป็นไรน้องน้องน้องสวยแล้วอะไรเงี้ย <laughs> น้องสวยแล้ว เราไปต่อกันขนมไทยวันที่ 4 กันเลยดีกว่าค่ะ <laughs> ขนมไทยชิ้นที่ 4 นะคะ ใน INKTOBER วันนี้ก็คือข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ เชื่ออยู่แล้วว่าถ้าเอ็มพูดถึงชื่อข้าวเหนียวมะม่วงขึ้นมาเนี่ยจะทำให้ใครหลาย ๆ คนเพื่อนๆหลาย ๆ คนอยากจะกินแน่นอน <laughs> เอ็มยังอยากกินเลยอะนึกถึงแบบจินตนาการเป็นแบบจินตนาการนะว่าแบบมะม่วงสุกสีเหลืองๆกลิ่นหอมๆกับข้าวเหนียวมูนแล้วราดด้วยกะทิ อยากกิน <laughs> อยากกินไม่เป็นไรตอนนี้ยังกินไม่ได้ก็เอารูปไปก่อนแล้วกันนะคะปุ้ง <laughs> เราก็รู้อยู่แล้วว่าตัวแบบข้าวเหนียวมันก็จะแบบหวานหวานรสหวานหวานมันๆเค็มๆเพราะว่าราดด้วยกะทิด้วยบวกกับความหวานแล้วก็หอมสดชื่นของมะม่วงเนี่ยมันแบบฟินมาก เมนูนี้บอกเลยว่าไม่ต้องพูดอะไรมากเลย เพราะว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว มันเป็นขนมไทยยอดฮิตของคนไทยเราเองเหมือนกัน แล้วก็ชาวต่างชาติเหมือนกัน ไม่ว่าชาวต่างชาติคนไหนจะมาที่ประเทศไทยเนี่ยก็ต้องได้ลองข้าวเหนียวมะม่วงแน่นอน Mango Sticky Rice นะคะ <laughs> คืออย่างเอมอย่างเงี้ยข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยส่วนใหญ่ที่เอมจะได้ทานนะจะเป็นช่วงฤดูร้อนของประเทศไทย ไม่ค่อยได้กินหน้าอื่นรู้สึกว่าจะเป็นแบบช่วงสงกรานต์เนาะที่แบบกินเพราะว่ามันเหมือนแบบมันเป็นขนมคลายร้อนหรือเปล่าเอมไม่แน่ใจแต่ว่าเอมกินแล้วเอมรู้สึกสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆรู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่าถ้ารู้สึกแบบนั้นเหมือนกันก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะคะ คอนเซปต์ของเอมในการวาดข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยตอนแรกก็คิดเหมือนกันนะว่าจะวาดยังไง <laughs> ข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยเอมมีความรู้สึกว่ามันมี character ที่หอม character ที่ดู fresh แล้วก็ character ที่ดูแบบหนึบๆเพราะว่ามันมีข้าวเหนียวด้วยใช่ไหมเอมก็เลยวาดพ่อมดออกมาดูแบบแมนๆหน่อยถือมะม่วงและราดตัวเองด้วยน้ำกะทิ เอ๊ะมันดู erotic ไปไหมอะ <laughs> นั่นแหละก็เป็นอารมณ์แบบนั้นเอ็มก็อยากวาดออกมาอย่างเงี้ยก็เลยวาดออกมานะคะ <laughs> งั้นไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันท้ายคลิปแล้วกันดูน้องข้าวเหนียวมะม่วงไปก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะน้องข้าวเหนียวมะม่วง เซ็กซี่ไหมคะ ราดด้วยน้ำกะทิข้นๆ อะไรอะไรโอเคมาดูกันภาพจริงของน้องข้าวเหนียวมะม่วงนะคะนี่ค่ะนี่คือภาพ finishing นะคะโดยรวมแล้วชอบมาก <laughs> นี่คือ inktober วันที่ 4 ของเอ็มนะคะโอเคค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับ inktober คลิปที่ 2 ของเอ็มในวันนี้ <laughs> ดูไปเลย 3 วัน <laughs> ดูไปเลย 3 ขนมไทยที่เอ็มวาดนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบแนวคิดของการเองวาดขนมไทยกับพ่อมดนะคะใน 3 วันนี้ <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วมีอะไรอยากพูดอยากแนะนำอะไรอย่างก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะวันนี้ก็จบแล้วนะคะสามารถติดตามเอ็มได้ใน IG กับ Facebook นะไปดูภาพเต็มได้เลยปุ๊บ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 ยังไงวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้นะคะ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย